นายใบเฟิร์นออกกำลังกายฟิตเนสหวานฉ่ำ มีรักอาการเป็นแบบนี้ คนมีความรักอาการเป็นแบบนี้ นายใบเฟิร์นออกกำลังกายฟิตเนสหวานฉ่ำ ทำคนคอมเมนต์แตก คู่ที่แม้จะเปิดตัวว่าคบกันแล้วเป็นแฟน แต่แฟนๆก็ยังคงฟินหนักสำหรับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่ล่าสุดควงแขนกันเข้ายิมออกกำลังกาย โดยมีนางเอกในจออย่างแต้วณฐพรเตมีรักไปออกกำลังกายด้วย งานนี้บอกเลยว่ามีการถ่ายภาพร่วมเฟรมกันสามคน ที่นายณภัทรมีทั้งนางเอกในจอและนอกจอมาประกบทำเอาแต้วถึงขั้นเขียนโพสต์ในสตอรี่ว่าเหมือนอะไรเอ่ย A เหมือนอภร B เหมือนส่วนเกินคาดว่ามีแต่คนตอบตรงกันว่าข้อ B ชัวร์ๆเพราะคลิปออกกำลังกายของนายใบเฟิร์นคู่กัน แค่ช็อตที่นายมองตามใบเฟิร์นก็ทำเอาเขินตัวบิดกันเป็นแถวแล้วจ้า อย่างโมเมนต์ที่ผ่านมาล่าสุดหนุ่มนายณภัทรขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมโชว์เล่นกีตาร์และความพิเศษของโมเมนต์นี้คือกีตาร์ที่นายณภัทรนำมาเล่นบนคอนเสิร์ตเป็นของขวัญที่สาวใบเฟิร์นซื้อให้เมื่อวันเกิดที่ผ่านมาแต่ของแทนตัวก็ไม่เท่ากับคนของใจมาเชียร์ถึงขอบเวทีคอนเสิร์ตจนหนุ่มนายณภัทรยิ้มเขินสุดๆเมื่อสาวใบเฟิร์นหอบดอกไม้ช่อโตมาให้ถึงหลังเวทีล่าสุดสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อด้วยอาการยิ้มเขินๆว่าวันนี้ที่มาคว้ารางวัลดารานำหญิงดีเด่นจากละครเรื่องสร้อยสะบัดงาในงานโทรทัศน์ทองคำก็ได้บอกนายว่าจะมางานรับรางวัลเขาเองก็คอย support แค่เข้าชิงเขาก็ยินดีแล้วเรียกว่างานนี้พี่ๆนักข่าวแอบแซวว่าได้ทั้งรางวัลและได้ทั้งแฟนเลยทำเอาเจ้าตัวรีบย้อนทำลายว่าช่วงถ่ายละครเป็นเพื่อนกันอยู่จ้า